สวัสดีครับ นี่คือชุดทดลอง PID นะครับ เป็นการ control แกนใบพัด ใช้เป็นมอเตอร์ซ้ายขวา 2 ตัวนะครับ สัญญาณการควบคุมจะถูกส่งผ่าน COM port นะครับ เป็น USB นะครับ สีฟ้า ส่วน power supply จะใช้ไฟจาก USB เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อจ่ายไฟให้กับตัวมอเตอร์ทั้ง 2 ตัวนะครับ เป็น 5 โวลต์นะครับ ตัวนี้ เมื่อจ่ายไฟก็จะทำให้ไฟติดนะครับ แล้วทำงานก็คือการควบคุม set point เนี่ยครับ จะถูกตั้งไว้ในตัวโปรแกรมนะครับตอนนี้เราจะให้เปลี่ยน set point ไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างเส้นล่างนี่ก็คืออยู่ที่ 450 แล้วก็เส้นบนนะครับ ก็จะอยู่ที่ 650 นะครับ set point ก็จะเปลี่ยนขึ้นลงไปเรื่อยๆนะครับ เราก็สามารถจะดู overshoot นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ามันได้ set point สีเขียวตรงนี้ก็คือเป็นสัญญาณ PWM นะครับ ตัวนี้ ถ้าจ่าย pulse width max สุดมันก็ติดนะครับ ลงมาถ้าอยู่ระหว่างกลาง0ถึง100นะครับที่ตรงนี้ นี่เป็นการเปลี่ยนระหว่าง 650 ลงมาที่ 450 นะครับ ขึ้นไป 650 รักษา position ให้ได้ ก็คือเอียงอย่างนี้นะครับ แต่ถ้ากึ่งกลางระนาบอย่างนี้ก็อยู่ที่ set point อยู่ที่ 500 นะครับ การต่อสายก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือขา 9 10 11 12 นะครับ วิ่งเข้าไปที่ขา H bridge นะครับ เป็น IC drive H bridge กลับทางได้นะครับ หมุนซ้ายขวาได้นะครับ ส่วนสีเหลืองนี้ก็คือเป็น Analog AC นะครับ ก็คืออ่านตัว volume นะครับ ที่อยู่ทางด้านหลังนะครับ ใช้เป็นการตรวจจับตำแหน่งนะครับ ตัวนี้ กึ่งกลางถ้าไอแกนนี่อยู่ในแนวระนาบนะครับ ก็คืออยู่ที่ 500 นะครับ ถ้าเอียงลงมาทางนี้ก็คืออยู่ที่ 650 แต่ถ้าเอียงมาทางนี้ก็อยู่ที่ 450 นะครับ ตรงนี้ ถ้าแนวระดับก็อยู่ที่ 500 นะครับ ตรงนี้ นี่คือเป็นลักษณะการควบคุมนะครับ กราฟขึ้นลงนะครับ ตามนี้ ใช้ในการเรียนรู้การจูน PID นะครับ ตัวนี้